ท่านาทุชนทั้งหลายวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของจริตว่าทำไมองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเวลาที่จะสอนให้ปฏิบัติเข้าถึงซึ่งผลิพานหรือว่าเป็นรบโสดาบันตามที่เราต้องการนี่มมาจะเพียงว่า ะยําทำจิตให้เข้าถึงฌานโลกีองค์สมเด็จไปจชนสีที่ไม่ต้องจู้จี้จุกจิกเ่าะตมามันล่างดูจริตกันว่าจะไร้่ของใจแล้วมันเป็นยังไงใครมีจริตอะไรเป็นเครื่องประจําใจมันอาจจะเห็นว่าองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในจู้จี้จุกจิกเกินไป แต่ทำอะไรก็ตามทีต้วยครบทานศีลแล้วก็ภาวนาทำไมองค์สมเด็จพระบรมศาสดาไม่สอนให้ชาความรู้โดยเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งให้เข้าถึงมรขผลได้แบบง่ายๆ <c oughs> ตา่าทพิบดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะฟังมาแล้วจากสถานที่ ว่าการปฏิบัติให้เข้าถึงความดีเวล,ลานี้ก็มีแบบเบสิกกันแล้วไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกระแสวัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบิทีแกว้วที่สอนไว้ไอ้ที่ผู้อาตมาพูดแบบนี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่เดาหรือว่าใครก็ส่งเป็นเขา อาตมาเองนะ่ะโดนเขาว่าแล้วเพราะว่าสมัยหนึ่งไปทำงานเกี่ยวกับคณะสงฆ์ที่ว่าพระเขาทะเลาะก,กันจะเรียกว่าพระเลยนะเป็นลาสัญญาติโยมพุทธบริษัทเราเรียกกันว่าเปรตดีกว่า <c oughs> เปรตย่องเอาผ้าเหลืองเข้ามาห่มเข้าไว้ทำกายเหมือนพระ โกนหัวมันพระโกนคิ้วโกนโหนดป็นพระทําท่าทานจริยาเรียบรอย้อยอาตมาเห็นแล้วอายอายความเรียบร้อยของท่านท่านเรียบร้อยจริงๆเรียบร้อยจนท่่นพระราชาคณะผู้ใหญ่ระดับสมเด็จสมัยมนั้นมีสังคายนยมีสมเด็จพระสังฆราช มีสังคมมนรีหลงในความดีแห่งความเรียบร้อยของท่านแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพอรับหลังสิท่านผู้นี้ก็โจรเราดีๆนันเอง <c oughs> แล้วก็เป็นโจนรร้ายล้นพระพุทธศาสนาล้นศรัทธาขามานราท่านพุทธบริษัท บุคคลประเภทนี้เวลานี้ก็ยังมีอยู่แต่เวลานั้นเราพูดกันถึงคนนั้นเขาตายไปแล้วและท่านที่สนับสนุนเขาสมัยนั้นก็มีระดับใหญ่ใหญ่กว่าเจ้าคณะตรวจการภาคมีอยู่สองท่านท่านหนึ่งพังท่านหนึ่งตาย แดยคนไม่ตายก็ยังย่าสร้างโรคร้ายให้แก่เระพุทธศาสนาในปัจจุบันกำลังสร้างความปั่นป่วนให้แก่คณะสงฆ์เขาพูดนั้นเป็นใครสร้างแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทและเขาพูดนั้นนั่นแหละเป็นคนสร้างวิชาการขึ้นมาใหม่ เพราะแบบที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมัยศาสดาสอนนั้นไม่ใช่ของดีมันล่าช้าสร้างแบบเบสิกขึ้นมาอาตมาก็ไปอยู่ในสำนักนั้นเป็นสาขาอาศัยที่ว่ามันเป็นที่สงัดเป็นแดงของวิ่ัสสนาไม่มีอันตรายกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เราไปตรงกลาง ทำงานไม่แก่คณะสงฆ์เรียกกันว่าปิดทองหลังพระแต่ต้อว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาให้ปฏิบัติตามเขาจะจะมาปฏิบัติมันแล้วตามกระแสวัสัธรรมเทศนาขององค์สมเด็จสัพพิทเจ้ามีผลพอสมควรที่เราจะทำตนเป็นคนกลางได้วางใจเป็นกลางได้จึงไม่ทำตามเขา เขาก็าเลยหาว่าเป็นเห็นส่งบาทไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงคำสอนหมายความว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไม่ดีมันช้าสู้แบบใหม่ที่เขาคิดเป็นขึ้นมาใหม่ไม่ได้นีร่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างหลายจเจ้าสมณะก็ดีจอมบงการก็ดี ภายในไม่ช้าก็พิน,นาศไปกลายเป็นคนทุจริตไปหมดมีการที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตสอนให้ต้องรู้จริตก็เพราะว่าจะได้ทำให้ถูกทำให้ตรงจะนำเรื่องราวของพระซึ่เป็นลูกชายในช่างทองมาคุยให้ฟังว่าสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ นี่เราพูดกันถึงยาขนานที่สามไอ้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ายาเม้อแรกหมดไปแล้วลืมไปลืมบอกไปนี่เราก็บอกกันอีกสี่หมอ้อแต่ว่าสี่หม้อนี่นะเราจะมาใช้กันเพียงหม้อเดียวถ้าใช้ได้ผลแล้วก็หม้ออื่นเราจะเลือกใช้หมอ้อใดหม้อหนึ่งก็ได้ ในสี่หม้อที่เรียกว่ายาสีแดงยาสีเขียวยาสีเหลืองยาสีขาวยาสีขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องต้มรวมกันแยกหม้อกันเป็นตัวยาชนิดเดียวแต่ว่าฆ่าโทสะได้สบายและก็สามารถทำให้ถึงอรงหัตผลได้แต่เลือกใช้เฉพาะอ,อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่อย่าลืมนะที่กะซิบไว้ ถ้าใช้แล้วก็เกิดผลเป็นกรณีพิเศษอย่าบอกใครเชียอย่าพูดกับใครให้เขารู้ปะเดี๋ยวเขาจะแย่งดีเสียการซิ้อกาซิอย่าีาจะมากาซิบอยู่เวลานี้นั่นแหละอย่าบอกให้ดังถ้าบอกใครถ้าจําเป็นจะต้องบอกอย่าพูดให้ดังเอาแต่เพียงให้เขาฟังชัดๆให้รู้เรื่องพอใช้ได้ ย่าพูดให้ดังไปเดี๋ยวใครเขาจะแย่งดีเราแต่ที่ยาขนาน 4, ทั้งสี่ขนานนี้จะพูดสักขนานเดียวและปฏิบัติแห่งการปฏิบัติจะไปพูดกันตอนหลังเพราะมันเป็นเรื่องของฌานสมาบัตต้องพูดกันอันนี้ลำบากเกือบจะลืมมันลืมทึกเอาไว้ถ้าไม่บันทึกเอาไว้มันยุ่ง <c oughs> สมัยมาองค์สมเด็จระจอมไตรมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมศูนยมีภาษาวกองค์สำคัญมีนามว่าพราสา,สาดิบภาษาดิบบวชอยู่ใกล้สน,นักของท่านอยู่กันคนละวัดกับพระพุทธเจ้า มีชายคนหนึ่งเป็นลูกชายคนนายตั้างทองเป็นคนหนุ่มแล้วก็เป็นคนสวยมานั่งช่วยกันเออขอโทษท่านมาขอบวชเป็นพระเอาสาบีบบุตรรักรับแล้วก็พิจรารณาเห็นว่าคนนี้เป็นคนหนุ่มเป็นคนสวยเป็นคนรวย <c oughs> คงจะมีโรครักมากท่านก็เลยให้ยายขนานแก้โรครัก ได้แก่อาสุภกรรมฐานพระดุงชายในช่างทองกินยาขนานนี้อยู่สามเดือนโรคร้ายไม่ได้เคลื่อนไปจากใจเมื่อเวลาออกนรนษาภาษาดิบุตรมาพิจารณาเห็นว่าท่าจะไม่ได้การพ <c oughs> ระองค์นี้น่ากลัวจะไม่ใช่หน้าที่ของเราจะทรมานให้เข้าถึงความดี องค์จะเป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระชินสีบระมุราชสนดาสัสมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเมื่อพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็กราบทูลให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุขคิอยู่ในตรัสรัตนสารีบรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร เธอกลับได้ให้พระองค์นี้อยู่กับเราซึ่งชื่อว่าคุณระบุตรผู้มีปรารถนาความดีที่เราสงเคราะห์ไม่ได้นั้นไม่มีเมื่อองค์สมเด็จวายจินสีมีพระพุทธดีกาตรัอย่างนี้นแล้วพระสารีบุตรก็กราบถวายบังคมลาองค์สมเด็จพระบาทที่แก้วกลับเมื่อตอนนี้พระพุทธเจ้าพิจารณาดู ว่าลูกพระลูกชายในช่างทองคนนี้ไม่ใช่เป็นคนมีราคะจริตนำหน้าเป็นคนมีโทสะจริตนำหน้าโดจ,จริตตั้งหกเนี่ยความจริงมีด้วยกันหมดถ้าตัวไหนเป็นตัวนำหน้าฆ่าตัวนั้นตายตัวอื่นก็เปลียหมดเหมือนกันนี่เ <c oughs> มื่อองค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงทราบแล้ว สมเด็จพระบัณฑแก้วจิงทรงนิรมิตดอกบัวทองคำเพื่อนดอกหนึ่งแล้วก็ทําให้เป็นสีแดงเขาใช้อะไรไตะบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ใช้โลหิตกระสินหรือว่ายาหม้อที่สงคือยาสีแดงน,นั่นเองนิรมิตดอกทองคําขึ้นมา ตอนที่เนนิธมิตรดอกบัวทองคำขึ้นมานี่ใช้ปะวีตสสินแล้วทําทดอกบัวให้เป็นสีแดงก็ใช้โลหิตตสินเพราะ่ายาขนานแดงแล้วก็ส่งให้พระลูกชายในช่างทองเมื่อเธอจงไปตั้งความเพียรที่กองทรายหน้าพระวิหารเธอก็ไป ไปแล้วดอกบัวนั้นมีก้านนี่ก็ปักไว้สนาลืมตาดูดอกบัวแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดอกบัวมีสีแดงแล้วก็ภาวนาว่าสีแดงสีแดงสีแดงนึกในใจแล้วก็สิ่งกรนีตามบาบา,บารีที่กล่าวว่าถ้าภาวนาให้ภาวนาว่าโลหิตะกะสินังโลหิตะกะสินังไม่ใช่โลหิตโลหิตกะัสสินัง หรือเราไม่ว่าอย่างนั้นจะว่าอย่างแพ้ท่านว่าก็ได้มาแปลแล้วก็กระสินแดงกระสินแดงกระสินแดงเราก็ว่ามันแดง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 ว่ามอยู่นี้ในใจจำภาพมันไว้ให้ติดตาพอภาพมันเลือนไปท่านก็ลืมตามาดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตาไปว่าสีแดงนึกในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดง เมื่อภาวนาไปพิจารณาไปลืมตาบ้างหลับตาบ้างนั่นเข้าอารมณ์ติดก็เ,เป็นฌานเจ้าสีแดงมันก็ตั้งไม่เคลื่อนไหวจากใจต่อไปสีแดงก็กลายมาทีละน้อยดันน้อยเป็นสีเหลืองมาสีเหลืองแล้วว่ากลายเป็นสีขาวเมื่อกลายสีเป็นสีขาวก็เป็นสีเปล่กลายพลิกไปยังไง เหมือนกับกระจกที่ตั้งไว้กระจกเงาพอสะท้อนแสงอาทิตย์แลเป็นประกายตอนนี้อารมณ์จิตเป็นฌานเจนิกให้ดอกโบนิสูงต่ำเล็กใหญ่ยังไงก็ได้ตั้งอยู่ข้างหน้าตั้งอยู่ข้างหลังตั้งอยู่ข้างล่างตั้งอยู่ข้างบนนึกยังไงดอกโบทีทกลายเป็นประกายพึกมันก็มีสภาพเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นฌานในกสินสีแดงแต่กสินทุกกสินมาทำล้วจะต้องเป็นสีนประกายพึิกเหมือนกันหมดทุกกสินเหมือนกันหมดมีอารมณ์มตั้งอยู่ได้ดีแล้วทรงฌานตอนนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสจดาสัมมาสัมพุทธเจา้าจงนั่งอยู่ในพระมหาวิหาร ทิ่เจรนาดูพระลูกชายในช่างทอง <c oughs> เพราะก็ทรงทราบว่าเวลานี้เธอทำกระสินได้สีแดงได้แล้วเป็นชานเข้าถึงชานสีนี่ดบรรดาท่านางหลายการให้สมามานถูกกระจิตมันเร็วแบบนี้เร็วแบบนี้นะจำมาไว้ให้ดี ไอ้แบบเบสิกนิดเห็นเป็นโจรไปตามตามกันไม่เป็นเรื่องอาจารย์ในสนักนั้นปรากฏว่าโกงของเวลาก็ฝังลูนิมิตด,ดูนี่เจ้าสนักแท้ๆนะ่ยยังเป็นแบบนี้มีทั้งจ้อยทองมีทั้งแหวนเพชรมากมายทั้งหีบใหญ่เข้าใส่ไว้ในหลุมนิมิตเวลากลงคืนก็เด่นขึ้นมา เก็บไว้เจ้าหน้าที่ก็ทําบัญชีไว้ครบท้วนเจ้าหน้าที่อยู่ในกรุงเทพเมื่อฝังรลุมนิิริจคัดกันไม่ว่าวันมาคบูชาจะขึ้นมาจากกรุงเทพจะของมาจุในหลุมนิมิตแล้วก็จะเทเป็นคอนสิตปิดเข้าไว้เป็นทรัพย์สินังหลายต่อไปขค้าน้าถ้าโบสถ์พัง <c oughs> ถ้าใครเขาคุดพบเข้าจะได้นําขอนั่นหลายเหล่านี้ไปขายแล้วก็สร้างพระโ,มโมุโบสถแต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเขาไปขายจริงกันหมดแต่พระอาจารย์เบสิกรูปนี้มาอย่างนั้นเขาทําบัญชีไ้เสร็จกรรมการกลับกรุงเทพวันมาค้าบูชาท่านบอกว่าท่านใส่แล้วบรรจุแล้วกลบมดแล้วเทคงจิดในหลุมนั้นหมด นี่สิก็เป็นอันว่าบรรดากรรมการทั้งหลายเหล่านั้นสงสัยต่ความจริงอตาตมาไม่สงสัยแต่คนไม่ทุจริตแล้วทำไมจะต้องรีบไปฝังก่อนเอาว่ากันไปแบบเบสิกไม่ได้ความแต่ที่ใครก็ดีก็ช่างก็เถอะอตาตมาไม่เอาด้วยขอตามพระพุทธเจ้าไม่ตามพระเทวทัต ตอนนี้องค์สมเด็จพระสงสวัสดิ์มันั่งอยู่ในพระคำจะคุณดี <c oughs> <c oughs> องค์สมเด็จไรชินสีที่เจรณาดูรู้เดิมหน้าเจโตปริยติยานเจโตปริยติยานในภาษาวกก็ทําได้แต่ไม่คล่องเท่าพระพุทธเจา้าเดี๋ยวไม่เปรียบเทียตนะเรียกว่าทําได้แต่ไม่ใช่ดาดีเท่าท่าน ก็ดูว่าถ้าบุตรคุณนไม้ช่างทองคนนี้เวลานี้ได้ชานโลกกีเต็มที่เป็นชานสี่แล้วในด้านนิปัสนายานที่ทำใจเข้าถึงความเป็นพระเรียรเจ้าคืออารหัตผลถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะช่วยตัวเองได้ไหมองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงพิจรารณา,า,าทราบด้วยอำนาจทิเบคุูยาน ว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอนั้นเธอช่วยตัวเองไม่ได้เธอจะต้องแงะแกะย่ยุแค่ชามสีของโลหิตกระสินหรือมิเช่นนั้นเธอเองก็จะต้องปฏิบัติในกระสินครบสิบเป็นชานโลกีได้พิญญาสมาบัติเพราะเอื้นเดนอากาศได้เธอก็จนแงะแกะย่ยุแค่นั้นในการได้พิญญาสมาบัตินี่มันยังคุ้มนรก ไม่ได้อาเทวทัตท่านก็ได้แต่ก็ลงเอเวจีไปเพราะท่านมองตนว่าดีเหลอเหลอไปคิดว่าดีองค์สมเด็จไบจินาสีคิดว่าแค่ชาโลก,กยียังไม่พ้นวัตะสงสารยังตั้งเวียนไหวาตายเกิอดอยู่ในวัตตะต้องให้ท่านพวกนี้เข้าถึงสิ่งพริตรานให้ได้เพราะบุญบรารมีพอแล้ว องค์สมเด็จพระไปที่แก้วจึงช่วยพระนั้นกําลังดูนินิดของก็สิงเซินพระองค์ก็ทรงแสดงอํานาจจิตใช้ฤทธิ์บังคับดอกโบทองคําน้ำที่ผ่องใสให้กลายเป็นดอกโบที่เหี่ยวแห้งร่วงโรยลงปรีบใบไม่ผ่องใสเก่าแก่แย่เหลือเกินเป็นอันว่า พระพุทธเจ้าทรงทำแบบนั้นท่านผู้ปฏิบัติอยู่คือลูกชายในช่างทองมองภาพประสินเพลิดเพลินเป็นที่พอใจเืมตามาดูเยวดูดอกบัวใหม่ตอนนี้ตกใจว่าเอ๊ะเมื่อกี้นี่ดอกบัวทองคำมีสภาพแข็งแรงแ้วก็สวยสดงดงามเวลานี้เหี่ยวแห้งไปแล้ว แปลกใจเอาแห้งก็แห้งปล่อยไปก่อนแล้วก็หลับตานั่งดูภาพนิมิตของข้อพินต่อไปให้จิตตั้งอยู่ในฌานสี่เป็นประกายพิกว่าเดี๋ยวหนึ่งลืมตาขึ้นมาตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาท้าไม่กลีบและเจสอนร่วงโรยหล่นลง,ง,งมาทั้งหมดแล้วในขณะที่ลูกชายในทั้งทรอลืมตาเข้ามาดู ตกใจว่าอ้าวเมื่อกี้นี่เหี่ยวเวลานี่กลีบหล่นหมดแล้วเจสอนก็หล่นหมดมองไปมองมาปรากฏว่าปักก็คดหล่นลงมาเป็นอามาก้านเกินพังหลายหมดเนี่อัสที่จิตครืองท่านเข้าทิ้งทานสีบรรดาท่านพุพธบริษัทปัญญาไม่มีได้ง่ายและเกินความเสียบแหลมของจิตตัวแต่กิเลสไม่เกิดง่าย ที่เรียกกันว่าวิปาาัสนาญาณถ้าใครทำเข้าถึงจะรู้เองนะเราจะมานั่งอธิบายให้กันฟังนี้มันเชื่อกันไม่ได้รบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องวิสูตรนดการปฏิบัติติพระพุทธเจ้าทรงท้าทายว่าคำสอนของเราถ้าใครสงสัยเชิญเข้ามาวิสูตรใดการปฏิบัติตาม อย่าไปปอยให้นำลายเป็นฟองดีไม่ดีจะลงเอเวจีมาหานรกไม่เกิดประโยชน์มีแต่โทษอย่างเดียวเมื่อพระลูกชายในช่างทองเห็นแบบนั้นก็หลับตามานันไก่ถึงกายตอนนี้จิตเป็นฌานแลน้วี่บรรดาท่านางหลายปัญญามันก็เจ็ยบแหลมคมกาดวกบัวน,นี้ เดิมทีผ่องใสต่อมาร่วงโรยไปเรื่อนี้พังสลายไปหมดนี่ชีวิตของเรามันก็เหมือนกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมร่วงโรยลงไปในที่สุดท้ายมันก็ตายถ้าเรายังจะไปยึดถือเอาสังขารร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้าเราเกิดขึ้นมาในการใดเราก็ต้องประสบกับความทุกข์ความไม่เที่ยงแบบนี้และการหลายตัวที่เรียกันว่าอนัตตาย่อมไม่มีประโยชน์ร่างกายเต็มไปด้วยโทษร่างกายเป็นโรคนิทางท่านบอกว่ามันเป็นรังของโรคท่านพิจารณาถอยหลังลงไปตั้งแต่เด็กถึงความเป็นหนุม่มว่าไอ้ความจริงร่างกายนี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็มองเห็นว่ามันเป็นทุกข์ด้วรายการทั้งปวงเรื่องทุกข์นี่มีอะไรบ้างมีเยอะแล้วนี่นังสื้อนังหาก็มีพูดกันมาแล้วในตอนต้นกิงก็ทุกข์ไม่ได้กินก็ทุกข์ขี้ก็ทุกข์ไม่ได้ขี้ก็ทุกข์เยี่ยวก็ทุกข์ไม่ได้เยี่ยวก็ทุกข์หลับก็ทุกข์เต่นก็ทุกข์ หนุ่มก็ทุกเด็กก็ทุกแกก็ทุกตายก็ทุกรักก็ทุกไม่มีรักก็ทุกไม่เห็นจะมีดีอะไรมันมีแต่ความทุกทุกอย่างไอ้ความทุก์ที่มันเกิดจากอะไรเกิดจากการยึดถือว่าเราถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ว่าทรัพย์สินทั้งหลายเป็นเราเป็นของเราแต่คนที่เขาเกิดมาแล้วแล้เขาตายไปมีใครนําอะไรไปได้บ้างนําร่างกายไปได้หรือเปล่ามันก็ไม่มีในสุดก็ต้องปล่อยให้ร่างกายทับถมพื้นปฏิทีทรัพย์สินทั้งหลายที่หามาในยากก็ไม่มีทางเลยที่เราจะให้ได้จะนำไปได้ไม่มีทาง ตายไปแล้วสิ่งด้หลายทั้งหมดไม่ตามไปใจไปทรัพย์สินไม่ไปร่างกายไม่ไปไปแล้วก็ต้องไปถือบริสนทธิี่ใหม่มันก็ทุกแบบนี้อีก <c oughs> เป็นอนันว่าในตอนนี้เพราะจิตใจประสบในตอนนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้เป็นขพันณรงังสีรัศมีอุรบกาน มาเฉพาะหน้าคล้ายกับพระองค์สมเด็จพระยิทธมารมานั่งอยู่คนหน้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงรับรองว่าพิเกเวดูก่อนพิสุพิคุจงดูก่อนพิสุผู้เห็นภายในสงสารเธอคิดอย่างนั้นถูกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเต็ไมไปด้วยความทุกข์อาจจะภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกเวลาเราตายไม่มีการติดตามไปถ้าเราเกิดใหม่แล้วก็สร้างใหม่เราก็ต้องมีกข์อีกเธอจงวางภาระของขันห้าเสียจงอย่ายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราตั้งใจจะเพาะพนันธุ์ตาจีเรตนันหาวปลาทานให้หมดไปด้วยทางใจคิดว่ามนุษย์โลกเทวโลกตุลมาโลกไม่ใช่แดนของความสุข มันเป็นแดงกักขังใจคนให้อยู่ในความทุกข์สิ่งที่จะมีความสุขมีจุดเดียวคือพระนิพพานพระเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระวิตมายก็ทรงสเสด็จกลับเสด็จชาปันรังสีกลับตามเดิมลูกชายพระช่างทองก็พิจารณาตามนั้นในขณะนั้นเองก็ปรากฏเราสมเด็จอร,รหัตผลพร้อมไปด้วยปริสัมมิทธายาน นี่รับรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการใช้ยาขนานที่เจษดีขนานหลังเราจะใช้ขนานใดขนานหนึ่งก็ได้ตามความปรารถนาตอนนี้มเมื่อท่านสมเด็จปฏิสัมิธายานแล้วก็เก่งกว่าพระได้อภิญญาหกใช่วายทำอะไรก็ได้า่างอภิญญาหกทุกอย่างแต่ว่ามีความสามารถดีกว่า องสมเด็จพระเบรมาาสจนดาทรงตรัสว่าท่านที่ได้บรรลุอรหัตผลแม้แต่ไม่เคยศึกษาพระไตรปิฎกมาก่อนย่อมมีความเข้าใจในพระไตรปิฎกได้ดีมาตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาจจะสงสัยว่าคนทินได้ชางสีในรูปอริาชาเป็นอรหันต์าานได้ปฏิสัมมิทายาณได้ยังไง คนที่จะได้ปฏิชมิธายานได้ต้องปฏิบัติทางสี่ในในรูปชานแล้วต้องได้รูปฌานนั้นทางสี่สี่อย่างเรียกกันว่าชานแปดเมื่อได้รล้พิจารณาวิปัสสนาญาณประเดี๋ยวเดียวก็เป็นอรหัตผลแล้จริงจะเป็นปฏิชมิธายานนี่เราว่ากันถึงแม้อภิกรรมิกาบุคคลคนเพิ่มต้นใหม่ ดังรับท่านนางหลายได้ฟังเทศเจ้องค์สมเด็จไปจอมไตรแล้วสมเด็จปริสัมพันธายานก็เพราะว่าบุญบรารมีทุกอย่างในด้านนี้ทา่ทานทำมาดีแล้วเต็มแล้วครบทุนแล้วฉะนั้นมาฟังเทศเจ้าองค์สมเด็จพระปฏิตแก้วเป็นอาราตผลอารมณ์แห่งปฏิสัมพินธายานก็เข้าถึงตนทันทีเราะว่าของมันมีแล้วแต่ไม่รู้จักใช้เท่านั้น อารบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาเหลืออีกสองนาทีก็จะขอสรุปก,การเจริญเพระอกรรมฐานแบบนี้ว่ากสินทั้งสี่อย่างนี้ไม่จาจะต้องใช้ทั้งสี่อย่างใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามอธิยาสัยแต่ว่าถ้าใครท,ทาได้ทั้งสี่อย่างก็ตามใจดีเหมือนกันแะไว้เป็นเพื่อนกัน ก็อย่าลืมนะถ้าใครได้ดีก็สินสีรายการทําสีแดงให้ปรากฏได้ทําสีความสแสงสว่างให้มืดได้ทําสีขาวให้เป็นสีเขียวได้้ำสีต้องตางให้เป็นสีเขียวได้ทําดินเป็นทองคําได้แมเ่เจ้วแล้วก็ได้ทิพยุาย,ยานสามเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นพรมโลกเห็นอะไรทุกอย่างได้แล้วอย่าคุยไปนะ อย่าไปบอกให้ใครเขาได้ยินเพราะเดี๋ยวเขาจะเอาอย่างเขาจะทำตามเรามันจะไม่เด่นถ้าบาังเอิญปากมันอยู่ไม่สุขเวลาคุยใ,ใครฟังอย่าคุยให้ดังเด็ดขาดอย่าพูดให้ดังมากปกปิดความดีของเราเข้าไว้พูดให้ดังพอเขาได้ยินชัดชัดได้เขาเข้าใจแล้วปฏิบัติถูกต้องอย่าพูดดังไป ว่าเดี๋ยวเขาจะทําตามเราเขาจะได้ดีมากแล้วก็ยังอย่าพูดกับคนมากหมายความาถ้าใครเขาไม่พอใจจะปฏิบัติตามอย่าพูดอย่าไปบอกเขาเด็ดขัดพูดแต่อย่าเพราะบุคคลที่ปฏิบัติตามมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดเท่านี้พออย่าพูดมากไปอัลบันดาท่านพุทธบริษัทกันหลายทั้นญ,ญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ต้องขอยุตติได้ก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผ,ล,ผ,ล,ผ,ล,ผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี